สวัสดีครับ วันนี้มาดู New Fortuner นะครับ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ครับ เปลี่ยนเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า วี นะครับ แปรผัน เดินอินเตอร์ใหม่เป็นอินเตอร์ Flex นะครับ อินเตอร์ Flex รถใช้งานนะครับ รถบ้านใช้งาน เน้น ขับสนุกประหยัดน้ำมัน อันนี้มีกล่อง ECUShop นะครับ เอฟ ห้าสิบห้า ครับ แปรผัน คันนี้ใช้ boost ประมาณ สามสิบห้า ปอนด์นะครับ ไม่เน้นเยอะมาก เดี๋ยวเราไปวิ่งทดสอบกันครับ นะครับ กล่อง ECUShop คันนี้แสนหกครับ เทอร์โบเดิมเริ่ม ไม่ไหวแล้ว เป็น สองจุดแปด ตัวท็อปแล้วขับสี่ เดี๋ยวเรามาดูการติด boost กันครับ ไม่มีรอรอบนะครับ อันนี้ขับ ปกติ ไม่ได้เหยียบเยอะ บูทติดง่ายครับ คันนี้ลูกค้าเน้นวิ่งยาวๆต่างจังหวัดนะครับ เน้นประหยัดน้ำมัน ขับลอยๆครับ เดี๋ยวดูจังหวะเร่งแซงครับ คิกดาวครับ บูทฟาดเลย ไม่มีรอรอบนะครับ เทอร์โบ F F ห้าห้า ครับ ใบบิลเล็ต โครงหลังแปรผันนะครับ บูทประมาณ สามสิบแปด นะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือกครับ ขอบคุณครับ